สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้เป็นวันที่แปดนะครับที่สถานีคลองเตยนะครับ วันนี้หัวหน้าสถานีคลองเตยครับนะครับมามอบนะครับเจลล้างมือให้เจ้าที่อำเภอคลองเตยนะครับวันนี้ฮะ
โอเคครับ เจอกันอีกครั้งกับ Apisit Orange Channel นะครับ วันนี้คลองเตยหนึ่งเรามีอุปกรณ์ สำหรับให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ช่วงโควิดของเราวันนี้ มีอุปกรณ์ เป็น เจลเพื่อใช้ล้างมือในช่วงยุคโควิดของเรานะครับ ติดตามชมนะครับว่า มีอย่างไงตัวอะไรกันบ้างไปครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้เป็นวันที่แปดนะครับที่สถานีคลองเตยนะครับ วันนี้หัวหน้าสถานีคลองเตยครับนะครับมามอบนะครับเจลล้างมือให้เจ้าที่อำเภอคลองเตยนะครับวันนี้ฮะสวยงามนะครับหลากหลายนะครับ ประมาณนี้ก็เป็นเครื่องป้องกันนะครับในการเรื่องของโรคโควิดระบาดคือใช้เจลใส่แต่ออกแบบได้ดีมากนะครับก็คือ
แขวนคอได้
ลักษณะแบบนี้ครับก็เป็นยางแล้วก็มีเจลใส่ แล้วแต่ใครเลือกเอานะฮะสวยงามนะครับนี้ด้านนี้ฮะประมาณนี้ตอนนี้
แจกเจ้าหน้าที่ทุกคน
อ่ะอันนี้มาแจกเจ้าที่ทุกคนครับนี่ฮะเห็นไหมสวยงามมากนะครับอันนี้
เอาไว้ทำงาน
สวยงามนะครับ อ่า ดีมากนะครับอันนี้ผมก็จะได้อันหนึ่งหัวหน้าได้อันหนึ่งหลายคนละ
โควต้าคนละอันผมมีแล้วผม
หลายคนนะครับเห็นไหม
มีแต่ต้นแล้ว
ขอดูของหัวหน้านะครับหัวหน้านะนี่หัวหน้านะเห็นไหม
นี่ ของผมของจุฬา
อื
นะฮะ
เอ่อนานผมพกตั้งแต่ไอ้ล็อตแรกแล้ว
ม
เนี่ยตอนนี้
ระบาดล็อตแรก
นะครับ ต้องขอบคุณท่านหัวหน้ามากครับวันนี้ซึ่งมีน้ำใจให้กับเจ้าที่ตำรวจเตยเพื่อไว้ป้องกันโรคโควิดระบาดคือใส่เจลนะครับแล้วก็กิ๊บเก๋มากครับประมาณนี้ใครก็หา
สายสายมีประโยชน์อะไรได้หรือเปล่า
มีสายนี้ไว้สลับคล้องคอได้นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมเดี๋ยวทำให้ดูนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ คล้องแมสได้ด้วยนะครับเขา
ของแม่ได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะอันนี้ฮะเห็นไหม อืมสวยงาม
อันนี้จะมีพวงกุญแจก็คล้องกับพวงกุญแจก็ได้
ได้เลยนะฮะเห็นไหม
เออแล้วแต่สะดวก
ใช้ปรับเป็นหูได้ก็ได้ครับนะฮะ
ปรับได้
นะฮะนี่ครับมีหลากหลายคือนะฮะใครก็นำไปใช้ได้นะครับประมาณนี้นะครับ
ยังไงแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้
เห็นไหม
นี่
อ่า
นี่ออกแบบไว้ง่ายนะครับ
เอาคล้องติดตัวไว้ตลอด
ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับระดับหัวหน้าสถานีนะครับมาให้พวกเรามาครับเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ
เออ
อ้าวพี่พันบอกให้มองมองลงมาแล้วมองใหม่
หลากหลายมากครับครับประมาณนี้ครับ
พี่เข้าไปแล้วศูนย์แปด
อ่ะแจกผู้พันนะนะ
นะฮะอันนี้เราก็
อ่ะขอบคุณมากขอบคุณไม่เป็นไร
เอาพันหนึ่ง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไว้ทีหลังผมผมเออ
พันนะครับ
ไว้ของคอก็ได้
ผมว่าไง
นะฮะเออครับมาแล้ว
เออโรลแดงโรลแดงโรลแดง
นะขอให้ทำงานแคล้วคลาดปลอดภัยคาถา
โอ้ไปก่อน
แจกเจ้าหน้าที่ครับแจกเจ้าหน้าที่โอ
ที่ดี
เดี๋ยวเจ้า
เค
อ่า
ที่ครับ
ครับ
เจ้าที่ทุกคนทุกคน
นะพี่เอาสีม่วงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปแล้วฮะเดี๋ยวมาให้นะครับอันนี้ก็ผมว่าผมก็จองอันนี้ก่อนแล้วกันครับ
ได้ได้
โอเคครับสวยครับโอ้โห
แล้วแต่จะเลือก
ไปได้แบบแล้วครับผมมา
อ่าโอเค
นะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับวันนี้ก็
โอเค
เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
อาจารย์โจ้ฝากด้วยนะไป
ครับ
นะฮะอุปกรณ์ ที่ คลองเตยหนึ่งนำมาแจกเจ้าหน้าที่นะครับในช่วงยุคโควิดนะครับจะมีอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ใส่เจลเพื่อใช้ไว้ล้างมือในช่วงยุคโควิดนะครับ ที่สถานีเราก็มีอุปกรณ์การตรวจวัดอุณหภูมิไข้แล้วก็มีเจลก่อนขึ้นสถานีนะครับ แต่ นี่คืออุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะออกเดินทางไปทำภารกิจช่วยเหลือประชาชนภายนอกนะครับ เช่น จับงูช่วยเหลือ สัตว์ต่างๆ หรือช่วยเหลือประชาชนเหตุด้านนอกนะครับ ก็จะมีพกอุปกรณ์ไปคืออุปกรณ์เสริมของพวกเรานะครับ เจลล้างมือนะครับ ก็ สิ่งที่ได้มานะครับคือสายสายนี้คือเอาไว้ใช้คล้องแมสได้นะครับ คล้องแมส แล้วก็ตัวอุปกรณ์นี้ก็ถอด ถอด แล้วเอาไว้เกาะ ห่วงสายเข็มขัดหรือ หูเข็มขัดหูกางเกงได้นะครับ โดยการ ถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วเอาไปเกาะ หรือถ้ามีพวงแกก็ใส่แล้วเกาะได้เลยนะครับ นะฮะตามนี้ครับ นะฮะ นี่ครับ เกาะเป็นพวงแกนะครับ ตามนี้ครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ